สวัสดีครับพอดีได้รับคำถามเข้ามาว่าอยากจะทำเอฟเฟกต์คล้ายๆพิมพ์ดีดนะครับใน Premiere Pro ซึ่งก็คงจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับเพราะจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรมาก แต่แน่นอนถ้าเกิดทำใน Premiere Pro เนี่ยพวกลูกเล่นต่างๆ ก็อาจจะไม่เยอะเท่าถ้าไปทำใน After Effects นะครับแต่บางทีเราอาจจะอยากทำแค่ง่ายๆนะครับแค่คำสองคำเพราะฉะนั้นก็อาจจะทำใน Premiere Pro เลยเนี่ยก็อาจจะสะดวกกว่าเพราะฉะนั้นก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับโอเคนะครับ อันนี้ก็เป็น sequence ที่ผมสร้างขึ้นมาใหม่ก็ยังไม่ได้มีอะไรอยู่ใน sequence เลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็ไปที่ text tool ของเรานะครับ คลิกเข้าไปแล้วก็ไปคลิกที่ในจอภาพของเรานะครับ คลิกเข้าไปปุ๊บ มันก็จะสร้างเหมือนเป็นตัว layer text ขึ้นมาหนึ่งใช่ไหมแล้วถ้าสังเกตเห็นในแผง Effect Control ของ layer เนี้ยมันก็จะมีค่าต่างๆ ให้เราสามารถตั้งได้นะครับ อย่าง position scale พวก rotation อะไรต่างๆนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราอาจจะพิมพ์ตัวอักษรตัวแรกของเราเข้าไปก่อนนะ ผมก็อาจจะพิมพ์ ตัว T แล้วกันใช่ไหมครับทีนี้พอพิมพ์ตัวแรกเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปตรงที่มันเขียนไว้ว่า text ใช่ไหมครับ ตรงข้างใต้เนี่ยมันจะมีเขียนอยู่ว่า source text นะครับ ทีนี้ไอ้ตรงข้างๆ source text เนี่ยมันก็จะมีตัวสร้าง keyframe อยู่ว่าเป็นไอคอนเหมือนเครื่องหมายนาฬิกาจับเวลาใช่ไหมครับเรากดเข้าไปปุ๊บ จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้มันก็ได้สร้าง keyframe ตรงนี้ขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็อาจจะเลื่อน playhead ของเราไปเนี่ย2เฟรม3เฟรม5เฟรมหรือ10เฟรมแล้วแต่ว่าเราจะพิมพ์ตัวต่อไปเนี่ยเร็วแค่ไหนใช่ไหมสมมติเราบอกโอเค จะพิมพ์ตัวต่อไปอีกสัก10เฟรมเนี่ยเราก็เลื่อนมาประมาณนี้ใช่ไหมครับเสร็จแล้วก็กลับไปที่ตัวอักษรของเราแล้วก็พิมพ์ตัวอักษรตัวที่ 2 ที่เราต้องการพิมพ์เข้าไปอย่างเช่นตัว H ละกัน ทีนี้ก็จะสังเกตเห็นว่ามันก็ได้สร้าง keyframe อีกอันขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับซึ่งตรงนี้ก็คือว่าอันแรกเนี่ยก็คือจะพิมพ์ตัว T ใช่ไหมครับอันที่2เนี่ยโปรแกรมก็จะพิมพ์ตัว H เข้าไป สมมติเราก็เลื่อนไปอีกหน่อยนึงเราก็กลับไปพิมพ์ต่อนะครับตัว A เราก็เลื่อนไปอีกหน่อย แล้วก็ตัว I ใช่ไหมครับแล้วก็เลื่อนไปอีกหน่อย แล้วก็ตัว P อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเราจะแกล้งทำเป็นพิมพ์ผิดก็ได้นะครับอย่างสมมติถ้าเราเลื่อนไปนิดนึงอย่างเงี้ยแล้วเราบอกเอ้ยตัว P นี่พิมพ์ผิดแล้วก็กด delete ใช่ไหมกด backspace ปุ๊บมันก็จะสร้าง keyframe ขึ้นมาเหมือนกันเพราะฉะนั้นตอนแรกมันก็พิมพ์พิมพ์พิมพ์ไปใช่ไหมครับพอพิมพ์ตัว P เสร็จปุ๊บพอ keyframe สุดท้ายมันก็จะลบตัว P ไปอีกใช่ไหมครับแล้วเสร็จแล้วเราค่อยเลื่อนไปแล้วก็พิมพ์ตัว P ใหม่ก็ได้เหมือนเมื่อกี้แกล้งทำเป็นพิมพ์ผิดใช่ไหมครับแล้วก็เลื่อนไปอีกหน่อยแล้วก็ตัว H นะครับ หรือตัว J ก็ได้นี่ผมพิมพ์ผิดอีกแล้ว <laughs> ก็เลื่อนไปอีกหน่อยใช่ไหมครับแล้วก็ลบตัว J ทิ้งไปใช่ไหมครับเราจะใช้เป็นตัว space bar ก็ได้นะครับตัวเว้นวรรคเนี่ยมันก็จะสามารถใส่ keyframe ได้เหมือนกันอย่างสมมติผมเลื่อนไปหน่อยแล้วก็กด space bar มันก็จะเว้นวรรคออกไปใช่ไหมครับแล้วก็ค่อยมาใส่ตัว H แล้วก็มาใส่ตัว O นะครับทีนี้ถ้าเราลองเล่นดูเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าโปรแกรมเนี่ยมันก็จะพิมพ์ตัวอักษรต่างๆที่เราได้พิมพ์ไปเนี่ยตาม keyframe ต่างๆ ที่เราได้สร้างไว้ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองมาเล่นกันดูสักนิดนึง ก็จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้โปรแกรมมันก็จะพิมพ์นะครับตัวอักษรต่างๆเหมือนที่เราได้พิมพ์เข้าไปเมื่อกี้นี้แหละใช่ไหมครับก็พิมพ์ T H A I แล้วก็ P แล้วก็ลบแล้วก็ J แล้วก็ลบแล้วก็ H O ใช่ไหมครับซึ่งแน่นอนเราก็จะสามารถมาปรับจังหวะการพิมพ์ตัวอักษรต่างๆเนี่ยตรงไอ้พวก keyframe เหล่านี้ใช่ไหมเราอาจจะเลื่อนตรงนี้ออกมาบอกเอ้ยให้พิมพ์ตรงนี้เสร็จแล้วค่อยเว้นว่างมาสักพักนึงแล้วค่อยพิมพ์ตัวสุดท้ายอะไรอย่างนี้หรือว่าตรงกลางอาจจะไม่ถูกจังหวะนะครับก็เลื่อนไปเลื่อนมาได้แล้วแต่เราเลยใช่ไหมครับทีนี้ถ้าอยากให้เอฟเฟกต์มันเหมือนการพิมพ์ดีดมากขึ้นเงี้ยเราก็อาจจะไปโหลดพวก เสียงเอฟเฟกของการพิมพ์เสียงเครื่องพิมพ์ดีดเสียงเครื่องแบบกดพิมพ์ในคีย์บอร์ดอะไรนี้มาใช่ไหมครับแล้วเราก็จัด keyframe ของเราต่างๆเนี่ยให้มันตรงกับจังหวะเสียงของการพิมพ์แป้นพิมพ์ลงไปใช่ไหมพอกดกึกก็ให้ keyframe มันพิมพ์ลงไปพอดีอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่เลย โอเคครับ ก็อย่างที่บอกนี้เป็นแค่คลิปสั้นๆนะครับ เพราะนั้นก็หวังว่าจะเป็นไอเดียได้นะครับ สมมติถ้าอยากไปทำเอฟเฟกต์การเหมือนตัวอักษรพิมพ์ดีดใน Premiere Pro แบบเร็วๆ โดยที่ไม่ต้องไปใน After Effects อะไรอย่างนี้นะครับ ก็วันนี้คงพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วยังไงหวังว่าจะเจอใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ